จินนี่แมงเกียน สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ดอท คอม แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งครับ วันนี้พี่แว่นแอบเห็นมีแพ็คใหม่มา อ้าวเฮียไปไหนละ นี่ครับแพ็กเกจนี่ แพ็คคัดนักเตะทุกปี โอ้ ทุกปีเลยฮะ เดี๋ยวก่อนดูเลย มีปี ศูนย์หก ชิ้นหนึ่งโอ้โห top สามสิบ มันเป็น top สามสิบหมดเนาะ ปี ศูนย์เจ็ด ชิ้นหนึ่ง ศูนย์แปด ชิ้นหนึ่ง ศูนย์เก้า ชิ้นหนึ่ง สองพันสิบ ชิ้นหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด ชิ้นหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็จะการ์ดเก่าๆก็จะไปได้สองชิ้นก็จะเป็น ดับเบิลยู ซี เนาะ สิบ ยู ศูนย์แปด แดง ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี สองชิ้น top สามสิบ หมดเลย อ๋อ นี่มันรวมรุ่นมั้ยเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเติม อ้าว ไม่มีตังค์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเติมเงินไม่ได้อีก เดี๋ยวกดออกก่อนแป๊บ เดี๋ยวพี่แว่นเติมผ่าน AirPlay รู้สึกว่าตอนนี้เดี๋ยวก็กดดูก่อนนี้ มีคนให้ลิงก์พี่แว่นมาในเพจนะ เขาบอกว่า เติมวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม นี้ หนึ่งพัน เชล ได้ฟรี หนึ่งร้อย เชล สองพัน เชล ได้ฟรี สองสองสอง เชล สามพัน เชล ขึ้นไปได้ฟรี สามสี่ห้า เชล อืม ปกติแว่นเติมเท่าไหร่วะ อาร์ตพี่เติมเท่าไหร่ พันห้าป่ะ ใช่ป่ะ พันห้าร้อย เชล พันบาท
พันห้าร้อยเชลพันบาท
เออ พี่แว่นก็ต้องได้ หนึ่งร้อย เชล เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน อ่า เติมเกม แป๊บหนึ่งนะฮะ ลืม ลืมเติม เติมการีนาเชล พันห้าร้อย เชล ไอ ดี แมนซีนี่แหละนะ พันห้าร้อย เชล พี่แว่นต้องได้ ต้องได้ พันหกร้อย เชลปะ ตอนนี้เชลมีอยู่ สามร้อยหนึ่ง แป๊บนึง ปึ๊บ กำลังดำเนินการ <coughs> หมุนอยู่ฮะ หมุนอยู่ ติวติวอยู่ อ่า คุณจะได้รับแจ้งเมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว อ่า เรียบร้อย หักตังกูไปละ อ่ะ นี่ ถ้าอย่างนี้มันแสดงว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งที่จริงเติมไอ้ AirPay มันจะมีแบบ แบบยังไงอะ แบบได้เลยกับแบบรอนิดนึง ถ้ามันพี่แว่นไม่รู้ว่า บางวันเป็นที่บางวันหรือเปล่านะ เติมไปแล้วเดี๋ยวต้องรอนะดิ ทำไงดีเนี่ย เอ่อ กดถัดไป ปึ๊บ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  เดี๋ยวรอนะฮะ นี่ให้ดูครับหน้าตาปึ๊บกล้องนี่เติมเสร็จแล้ว สักครู่ ฉัน มันไม่มี จากที่เคยรอนี่ก็ไม่นานนะ เดี๋ยวแอบดูส่องส่องของไง ระหว่างรอ ไอ้หน้าแพ็คนักเตะไม่ค่อยมีแล้วอัปเดตเลยนะมันเป็นมันค้างที่ศูนย์เจ็ดมานานแล้วนะ คือหลังๆมา คือช่วงนี้พี่แว่นรอนะไม่ไม่ค่อยได้เปิดพาเจ๊งเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น การ์ดเดิมๆหมดแต่อันนี้มันก็น่าน่าลุ้นอยู่นะพี่แว่นยังไม่เคยได้ปาติกเวล่าอยู่มันมีให้ทั้งสองชิ้นเนี่ย เออ นะ ก็เดี๋ยวสินค้าพิเศษ เอ็ม พี Shop มีอยู่ สามพันสองร้อย แล้วก็ไม่มีสินค้าละ สักครู่นะ <coughs> อืมอืมอืมเดี๋ยวลอง refresh ก่อน อืม password ผิด ผิดหรือเปล่า นั่น password ผิด ไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ล็อกอินตอนนี้ เชลยังไม่มา กูไม่กูว่ามันจะช้าตอนที่เชลไม่มานี่แหละมาแล้ว มีเมื่อกี้มีสามร้อยใช่ไหม สามร้อย บวกหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเป็นพันห้าแล้วหนึ่งร้อยเชลผมอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ไงโปรโมชั่นรับเพิ่ม อีกหนึ่งร้อยเชล ปึ๊บปึ๊บเสร็จสมบูรณ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ refresh ก่อน นี่มาละเป็นพันเก้าละ พันแปดพันเก้าถูกต้องครับ ปึ๊บปึ๊บไปไหนละอ่าพันเก้าต้องแลกเท่าไหร่เนี่ยแลกพันห้า ปึ๊บสักสองแพ็คเนาะ นี่ฮะมันมันจะรอถ้าถ้ามันไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ยมันจะรอแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งใจร้อน ปึ๊บไปไหนละ สักสองแพ็คเนาะ ปึ๊บ ว้า มันได้ตังค์ด้วยนะห้าล้านก็สองแพ็คก็ได้ได้สิบล้านอ่ะตอนนี้พันหนึ่งมันต้องได้เท่าไหร่วะคิโลส ร้อยเอ็มนะ
ไม่มีมาตรฐานเลยพี่
เดี๋ยวหมายถึงแบบเอาไม่เจ๊งสิ มึงจะใช้คำว่ามาตรฐานกับพี่แว่นพาเจ๊งไม่ได้
แปดสิบ
แปดสิบยังต่ำตอนนี้หักไป สิบเอ็ม หักไป สิบเอ็ม เพราะว่ามันได้แพ็คละห้านะคิโลสบอกว่าต้องแปดสิบอย่างต่ำ นี่ฮะแพ็ครวมรุ่นฮะ เอ่อ เอา สองพัน สองพันสิบสี่ ก่อนแล้วกันฮะโรนัลโดโอ้โหบวกสามมาเลย เมสซี่นี่บวกห้าโซเลสบวกห้าครับเปิดทีละแพ็คไปป้าบ โอ้โห สามจุดเจ็ด ล้านเดี๋ยวบวกไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ต้องบวกทีหลัง อ้าวไอ ไอ เครื่องคิดเลขอยู่ไหนเนี่ยกดไม่ขึ้นอีกลกนิดนึงนะ อ่ะมาละ เท่าไหร่ สามจุดเจ็ด แล้วกันอ่ะพี่แว่นตีเป็น สามจุดเจ็ด ล้านเปิดอีก อืม ศูนย์จุดเก้า บวกบวกไม่หมดอ่ะ ศูนย์จุดเก้า ล้านก็คือ เก้าแสน นั่นเองเปิดอีก ยายาตูเล่ตัวนี้เคยเคยแพงฮะเหลือแปด แปดแสนแล้วเหรอ แปดจุด บวก ศูนย์จุดแปด อ่า ใบสุดท้ายครับเปิดมา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ บวก หนึ่งจุดเจ็ด นะ อ่าสำเร็จ อันนี้ปี สองพันสิบ บ้างครับมีอยู่สองใบ โหด็อกบาร์สองพันสิบนี่เป็นตัวที่เคยฮิตมากฮะ โอ้โหมาลูนี่ครับ สี่แสน เปิดมา สามแสน อ่ะสองตัวรวมกันเป็น เจ็ดแสน แห้งสัตว์อันนี้ โอ้ศูนย์หกล้านศูนย์หก ศูนย์หกนี่ต้องโรนัลดินโญ่กับเอโต้นะ ริโอเฟอร์ดินานด์ก็ถือว่าโอเคอยู่ โบ๊ะมา อย่าแหลกดิ สามล้านครับริโอเฟอร์ดินานด์ แปดหมื่น ฟานเพอร์ซี่ ขอไม่จดลงไว้ในบัญชีแล้วกันครับ แปดหมื่น เนี่ย อ่ะ ศูนย์เจ็ด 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 นี้ต้องโรนัลดินโญ่ ลูก้าโทนี่มาราคา เจ็ดหมื่น นะหลักหมื่นไม่จดนะ โอ้โหเยอะมาก ซาฟี่ หลักหมื่นก็มาอ่ะศูนย์เก้า ศูนย์เก้า นี่ก็ต้องเป็นทอร์เรสกับอิบา ได้มาเป็นอ่าไอเดบายอนะฮะแสนกว่า แสนกว่าเหมือนกันครับต๊อตติครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ สิบจุดแปด ล้านบวกกับ สิบ ล้านเป็น ยี่สิบ ล้านอยู่นะ เป้าหมายคือ แปดสิบ เอ็ม ปึ๊บ สามแสนครับยายาตูเร่ ปึ๊บเก้าล้านแปดโอ้ยสกิลเรามาศูนย์แปด เก้าจุดแปด ล้าน มาละ ยี่สิบ เอ็ม ทำไมการ์ดมันเหลือน้อยลงเรื่อยๆเหลือ ดับเบิลยู ซี ปี สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ศูนย์หก เอา ปี สิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน สิบเอ็ด ก็มีอิบบากับโรนัลโดครับ Top สามสิบหมดเลยนะ โอ้ยดินาตาเล่ครับ หกแสน อุ้ยสองล้านครับแกเรตเบล บวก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  สองจุดหนึ่ง ล้านมาไปยี่สิบสองล้านแล้วตอนนี้คะแนนรวม ตอนนี้ครับ มี สิบ ยู ศูนย์แปด แดงเอา สิบ ยู ก่อนแล้วกันฮะ สิบ ยู นี่ตัวเก่งก็ไม่พ้นเซอร์คิโอ รามอสนะฮะกับเมสซี่ เปิดเลยนะฮะโบะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับเปรโดนะฮะบวก หนึ่งจุดเจ็ด บวกแม่งหมดอะทำไมมัน กลิ่นเจ๊งโอ้ยยี่สิบเอ็ด ล้าน เวน รู นี่ครับโอ้โหยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว สี่สิบห้า เอ็ม ครับ ตอนนี้แมนยูเมื่อคืนเพิ่งแพ้ทีมอะไรมาไม่รู้ <laughs> กากสัตว์ มา สองจุดเก้า ล้านครับจอห์นเทอร์รี่ นะ บวก สองจุดเก้า ล้านนี้ไป สี่สิบแปด ล้านแล้วฮะครึ่งทางแล้ว ใบสุดท้ายของ สิบ ยู โบะมา ห้าจุดสาม ล้านครับเซอร์จิโอ บุสเกตนะฮะ ห้าจุดสาม ล้านไปที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ล้านแล้วตอนนี้ตัวเลขโดยประมาณ นะตอนนี้เหลือสามชุดนั่นก็คือ ศูนย์แปด แดง ศูนย์หก แล้วก็ World เอา ศูนย์แปด แดงก่อนแล้วกันฮะตอเลสสี่ตัวไปเลยนะ ตอเลสบวกสามด้วยนะ เปิดหนึ่งครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านครับแหม บวกครับหลักล้าน หนึ่งจุดสี่ บวกหมดอะ เปิดครับ หนึ่งจุดห้า ครับแหมไล่ระดับมาเลย นะ สักทีเหอะ ทอร์เรส ใครวะ ฟันเบกัส ฟันเบกัส สี่จุดเก้า ล้าน เดี๋ยวนะ ไปที่ทีมก่อนทีมเต็มนะไปไปย่อยสัก สักสองชุดนะฮะ แลกเปลี่ยน แป๊บหนึ่งทีมเต็ม เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่ระบบโรเบิร์ตฮูดนี่ว่า ที่แม่ง เห็น ชื่ออะไรคุ้นๆ แม่งยิงแมนซีสองเม็ดไอ้สัตว์เก่งขึ้นมาทันที โรเบิร์ตฮูดนะ ย่อยแม่งไป ไม่คู่ควรที่อยู่ ไอ้ formation ของทีมแมนซีอย่างนี้ มา แหมก้าวไก่ใครไปขออภัยรู้สึกวันนี้ก็ก้าวไก่เลสเตอร์ไปแล้วก็ก้าวไก่แมนยูไปแล้วกลับขออภัยด้วย นะการ์ดมันหล่นอยู่ข้างล่างละ ศูนย์แปดแดงเหลืออีกใบเดียว หกจุดเจ็ด ล้านครับ อีเค คาซิยัส ตอนนี้ไปที่ หกสิบแปด ล้านแล้วนะฮะ เหลืออยู่ สอง ชุดนั่นก็คือ สิบสี่ World Cup กับ ศูนย์หก World Cup นะ เอา สิบสี่ ก่อน สิบสี่ World Cup ตัวที่แพงก็ไม่พ้นกับพ็อกบา มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโดนะฮะ ตอนนี้ หกสิบแปด ล้านนะขาดอีก สิบสอง สิบสอง ล้าน อ่า ใช่ เผื่อภาษีด้วยก็ดีนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดมา หก ล้านครับแม่ ฟิลิปลามครับ หก ล้านนะฮะ บวก หก ล้านไป เปิดอีก สิบ ล้านครับ ห้าเม็ดเลยเกตนะ แปดสิบสี่ ล้านแล้วตอนนี้ หลังจากนี้นี่ ต้องเผื่อภาษีนะ แหม่เก็บไว้ก่อนนะสองใบ เดี๋ยวเราไปเปิด ศูนย์หก บ้างครับ ปาติกเวล่าก็มานะ อืม ปาติกเวล่าก็มานะฮะ เก้า ล้านครับโคเซ่ เก้าจุดห้า ล้าน เปิดอีกใบหนึ่งครับ ฟิลิปลามมา สองจุดเก้า ล้าน ตอนนี้ไป เก้าสิบหกจุดหก ล้านนะฮะ ก็หยุดไว้ก่อนฮะ เรากลับมาเปิด อ่า สิบสี่ บ้าง เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งค้างสิ แป๊บนึงนะมันค้าง <laughs> สลับจอไปมาเยอะ นะฮะ อ่ะ อ่า ยังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่แว่นเช็คแป๊บ นี่คอมพี่ค้างหรือว่ากระไรเนี่ย อ่ะ ไม่ค้างครับ มาละ มันค้างไปแป๊บหนึ่ง ต้องโด อืม ล็อบเบนมา หนึ่งจุดหก ล้าน บวกไปก่อน สุดท้ายฮะ ใบสุดท้ายของ สิบสี่ World Cup สิบ ล้าน โอ้ย เจมมาสองใบ โอ้ แพ็คนี้เอาเรื่องว่ะ พอเปิดได้ก็บอกว่าเอาเรื่องหมดอะ โอ้ ร้อยแปด เอ็ม ละ ตอนนี้ เปิดดีครับ วิเอล่ามาแน่นอน เมื่อกี้โทรศัพท์บอกมาวิเอล่าโทรมาบอกว่าถึงหน้าปากซอยแล้วกำลังจะเข้ามาในหมู่บ้านพี่แว่นละนะฮะ นี่ฮะ เปิดปั๊บ แหม่เป็นเฮนดิกลาสันมาก่อนนะฮะเขามาคนสุดท้ายเขาลงบันไดคนสุดท้ายครับ บวก สี่จุดแปด ล้าน ไปเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านแล้วนี้พาทริกเวล่าเขาบอกว่ากำลังมานะ กดเลยนะฮะ ลูก้าโทนี่มา เวล่าบอกว่าเมียโทรมาตามนะฮะ ไอ้ซัดยังไม่เคยได้ พาทริกเวล่าเลย แต่โดยรวมแล้วแพ็คนี้ไป หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ล้านด้วย โดยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ล้าน คีรอสบอกว่าอย่างต่ำก็ แปดสิบ เอ็ม อ่ะ ตอนนี้ก็ทลาย แปดสิบ เอ็ม ไปละ มันได้ตังค์ สิบ เอ็ม ด้วยเนาะ อ๋อ เดี๋ยวแว่ลองลองดูนะ แป๊บหนึ่งนะ คลิปนี้ยาวเลย นะฮะ ก็
ได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย ที่แพง
ที่แพงๆเหรอ เดี๋ยวดูแป๊บ เอ้ย ต้องแท็บนี้ แพงๆเลยก็ลูนี่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน กาซิยัสโกเซ่ เอาแพงๆอ่ะนะ
ๆมันไปถึงร้อยล้านได้ไง
เออ มันไปเป็นร้อย เอ็ม เลยอะ ตัวละสิบล้านอะ อย่างเจมก็สองตัวก็สิบล้านละ
อ๋อ
เออ โคเซ่ ศูนย์หก มันก็ เก้า เอ็ม แล้วอะ ตัวอื่นก็แบบ เก้า เอ็ม เจ็ด เอ็ม รวมๆไปแม่งเลยเถิดไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านเฉยเลย นะ แล้วพาทริกเวล่าก็โทรมา cancel นะ ไม่มา โอเคครับ วันนี้พี่แว่น ก็นานๆมาที มายาวเลยขอตัวลาไปก่อนฮะ ก็คลิปมันยาวเนาะ เพราะว่ามันต้องเติมเงินด้วย ขี้เกียจเติมก่อนนะฮะ ลองดูครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ใช่ปะ มันได้ ได้ ได้ฟรี หนึ่ง หนึ่งร้อย เชล ก็ถือว่าเอามาบวกผสมนู่นผสมนี่ได้นะฮะ หนึ่งร้อย เชล
ทำเป็น
โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ให้ดูค่อนข้างเยอะ